Big win ครับรอบนี้ mega win ครับทุกคน สวัสดีครับขาสล็อตทั้งหลายวันนี้เราอยู่กันในเกม Ocean Treasure นะครับ เป็นเกมสล็อตจากค่าย Netent นะฮะ เกมนี้ไม่ยากครับ เราแค่หมุนตัว Scatter ออกมา 3 อัน เราก็จะได้เข้า free game ทันทีเลยนะทุกคน ตอนนี้เราหมุนมาสักพักแล้วนะทุกคน ผมก็เพิ่งมาอัดคลิปเหมือนกัน แต่ว่าเกมนี้ภาพค่อนข้างสวยเลยนะทุกคน ตอนนี้ผม bet ไปที่ 60 นะครับ เรามีทุนอยู่เอ้ยเดี๋ยว scatter มาแล้วทุกคนอย่างไวโอเค นี่ผมคือพูดไปนิดเดียวนะเราได้ 10 free spin โอเค สั้นๆ เกมนี้กระชับง่ายๆ เข้ามาอย่างไวครับทุกคนอ่ะฮะตอนนี้เราได้ข้างบนคือเป็นรางวัลคูณ 3 นะครับ แล้วถ้ามีสัญลักษณ์ Y ออกมานะครับ 1 ตัวมันก็จะเพิ่มหลอดขึ้นไปเป็นครึ่งหลอด ทุกๆ สัญลักษณ์2 Y 2 ตัวเนี่ย เราจะได้ตัวคูณเพิ่มขึ้นไปนะครับทุกคน อ่ะนี่ฮะมาแล้วครับ 1 ตัว แล้วเราทุกครั้งที่ Y ออกมาเราจะได้2 free spin ด้วยนะครับ ทุกคนเกมนี้คือโคตรดีโคตรพิเศษโคตรแบบโคตรของโคตรดีเลยครับทุกคนแค่ Y ออกมาตัวเดียวเราได้2 free spin แล้วทุกๆ ครั้งที่ Y ออกมา 2 ตัวเราได้ตัวคูณเพิ่มขึ้นด้วยนี่ฮะจากคูณ 3 เป็นคูณ 5 แล้วก็ไม่แน่ใจนะว่าต่อไปคูณอะไรคูณ 7 คูณ 9 อย่างนี้มั้งครับ มันไม่ได้ไล่ขึ้นไปทีละ1นะทุกคนมันไล่ขึ้นไปทีละ2คูณ2คูณ3เนี่ยทุกคน ตอนนี้ free spin ของเรายังเหลืออยู่อีก 5 นะครับ เพราะว่าเราได้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะ ยอดชนะของเราตอนนี้แค่ 780 นะฮะ โอเคเหลืออีก3ครั้ง โอเค ขึ้นมาต่อชีวิต Y รอบนี้เป็นคูณ 7 นะครับทุกคนเนี่ยนะ3 5 7 ต่อไปน่าจะเป็นคูณ 9 นะครับทุกคน เหลืออีก4 free spin ครับทุกคน Y ออกมาอีกแล้ว โอเค ช่วยชีวิตบวกอีก 2 ขออีกตัวหนึ่งขอ Y อีกตัวหนึ่งตัวคูณจะได้เพิ่มขึ้นไปเหลืออีก4ครั้ง อีก 3 ครั้งได้ 336โอ้แค่คูณ 7 นี่ผมก็ว่าได้เยอะแล้วครับทุกคนถ้าออกมาทีนึงอะเหลืออีก2ครั้ง โอเค Y มาช่วยชีวิตอีกแล้วทุกคน เป็นเท่าไหร่คูณ 9 ครับตอนนี้คูณ 9 ไปแล้วครับ แล้ว free spin ตอนนี้เราเหลืออีก 3 นะครับ เพิ่มเป็น 3 ครั้งแล้วทุกคน big win ครับรอบนี้เอาเราได้แถวไหนอะดูโอ้โหเราเลขมันวิ่งดู 1,400 1,500 1,600 mega win ครับทุกคน 1,700 ถึง 1,800 1,800 ไปแล้วครับทุกคน 1,900โอเค 2,000 โหยังวิ่งไวอยู่เลยครับทุกคน mega win ครับช็อตนี้ 2,400 แล้วอะทุกคน 2,484 ครับโหอย่างสวย นี่เราคูณ 9 นะครับ อ๋อตัว J 5 แถวนี่เองถึงว่าทำไมได้เยอะจัง โหเหลือครั้งสุดท้ายครับ โอเค ได้ Y มาช่วยชีวิตอีกแล้วนะทุกคน เพิ่มเป็น 2 ครั้ง ครั้งสุดท้ายไป ได้วายช่วยชีวิตอีกแล้วทุกคน ช็อตนี้432ไปอีก2ครั้ง คราวนี้เรา ไปบวก12นะครับคูณ12นะตอนนี้ คือคูณ12เนี่ยเยอะนะครับไม่ใช่น้อยๆแล้วเราได้ 6,000 โบนัส 6,000 เฉยเลย คืออะไรอะ เฮ้ยได้โบนัส 6,000 เฉย อ๋อ น่าจะเป็นคูณเต็ม12ครับทุกคนแล้วเราได้โบนัสพิเศษ 6,000 เย็ดเข้มีงี้ด้วยเหรอ คือเรามาสุดทางแล้วนะครับคูณ10คือคูณ12นะทุกคนแล้วช็อตนี้ big win อีกแล้วเคคูณ12แล้วเลขวิ่งอย่างไว 1,500 1,536 สวย คูณ12คือแค่นี้เราก็ได้ 1,500 แล้วได้วายออกมาอีกตัวครับตอนนี้เหลืออีก2ครั้งสุดท้าย โอเคหมดแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ free spin ของเราเราหมุนไปกี่ครั้งวะเนี่ยอย่างเยอะหลายครั้งมากครับทุกคน แล้วยอดชนะของเราทั้งหมด 11,872 โคตรเยอะเลยครับทุกคนคือเรา bet 60นะครับ ดูได้เลยฮะทุกคน60จริงๆ เราได้มาเกือบ200เท่าเลยนะทุกคน โอเคใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปถอนก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย